กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับพ่อผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้ใจนะครับ มาในช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ช่อง YouTube นะครับ นี่ครับ กะมาเฮ็ดไงเฮ็ดนานะครับมื้อนี้กับวันที่หกธันวาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกะยังมายำนาอยู่คือเก่านะครับ กับพ่อลุงสองคนนะครับพุ่น ตอนนี้พ่อลุงขึ้นรถไถล้อนะครับ ล้อน้องเขยนะครับ ทั้งน้องเขยกัน นี่ครับภาคซะก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับนี่ครับ กะย่ำเองนะครับเฮ็ดเองทุกขั้นตอนตั้งแต่คัดสรรหาพันธุ์ข้าวปลูกนะครับ แล้วก็ย่ำนา เฮ็ดเองทุกอย่างนะครับ เสียจ้างหลายก็บ่เหลืออีหยังนะครับข้าวก็บ่แพงนะครับ พี่น้อง ปุ๋ยกะคือเก่านะครับบ่ได้ใส่นะครับ ปุ๋ยทางดินกะฉีฉีดพ่นปุ๋ยทางใบของกิฟฟารีนคือเก่านะครับ มาเบิ่งกันว่ามันสิได้ผลบ่นะครับ กับนาปังนะครับกะสิใส่สูตรลดต้นทุนนะครับ ตอนนี้ปุ๋ยก็ได้เอามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งนะครับ ว่าผมใส่สูตรอีหยังแน่ในการฉีดพ่นนะครับ เพราะต้องใส่ปุ๋ยทางดินเลยครับเพราะว่านาปังนี่เปลืองปุ๋ยขนาดนะครับคันบ่ใส่ก็บ่ได้นะครับ เขาเหลืองแอ้แห่นะครับ ตอนนี้ก็คือเก่านะครับ ฝั่งนี้ยังบ่ทันได้ยำนะครับ ฝั่งนี้ยำแล้ว แล้วอีกฝั่งหนึ่งครับ อยู่พูนฝั่งพุ่น ยำขางหนึ่งแล้วครับขางนี้ยังไม่ทันได้ไถนะครับ ต้องมาไถนะครับกับรถไถนาเดินตามมือเก่านะครับ คันที่จ้างกะมันแพงนะครับ ไถปั้นนะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ บ้านหัวหาดนะครับบ้านพวกหัวหาดบ้านเดือนะครับ บ้านนาสิอยู่ที่ไร่ละหนึ่งพันบาทนะครับ ทั้งเบิดมีสิบสองไร่แต่ค่าไถปั้นคันที่จ้างกับหมื่นสองนะครับ หมื่นสองนี่เฮ็ดเอาดีกว่านะครับ ซื้อน้ำมันกับบ่เปลืองนะครับนี่ครับ ครับบรรยากาศนะครับ อยู่ทงในทงนาคือเก่านะครับ นี่ครับ สำหรับพันธุ์เขาที่ใส่ก็คือหอมนาคานะครับ เพิ่งทดลองใส่นาปังปีแรกนะครับ เพราะว่า เพิ่งเอามาเฮ็ดนาปีเห็นว่ามันได้เข่าหลายนะครับ ความหอมนี่ได้นะครับ แต่ว่าความอ่อนนุ่มนี่ ผมให้เจ็ดเท่านั้นนะครับ ความอ่อนนุ่มนะครับเจ็ดเต็มสิบนะครับ บ่คือน่านหาเก้านะครับน่านหาเก้านี่ให้สิบเต็มสิบเลยนะครับทั้งหอมทั้งนุ่ม ทั้งแซ่บทั้งอร่อยนะครับ แต่ว่าหอมนาคากับสีเฮ็ดไว้ขายนะครับมันได้เขาหลายครับ น้ำหนักดีเขาหลาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ เป็นเขาทนโรคนะครับ ทนโรคทนแล้งทนหนาวนะครับ สำหรับหอมนาคานะครับเฮ็ดง่ายนะครับ เมื่อนี้ก็นี่ครับ มาเตรียมให้เตรียมน้านะครับยำแล้วก็สิ ปรับให้มันพอกันนะครับรถไถ ใหญ่เพิ่นมาเฮ็ดให้ปีกายนี่เฮ็ดบ่ดีนะครับขี้ร้ายที่สุดในโลกนะครับ ตั้งแต่เคยเห็นที่รถไถเฮ็ดมานะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดเองนะครับก็สิย่ำก็สิปรับเองนะครับ ทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่ เริ่มแซ่ข้าวปลูกหว่านนะครับ แล้วก็กำจัดวัชพืชนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นปุ๋ยนะครับ ธาตุรองธาตุเสริมนะครับ มื้อนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับสิได้ไปเปลี่ยนหัวลุงก่อน ย่ำกับสิเมื่อยผมกับสิขึ้นรถไถต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อให้ เป็นกำลังใจสำหรับผมนะครับสิได้หาคลิปดีๆ ที่มีสาระบางเทื่อก็ไร้สาระนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวยำนักต่อก่อนนะครับ สวัสดีครับ